แค่ทำสิ่งนี้วันละ สาม ชั่วโมง Stocker Digital Nomad คุณก็จะมีเงินมากพอที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำอาชีพ Stocker Digital Nomad เมื่อก่อนเคยเป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน ไม่มีเวลาทำงานวันละ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ก็หมดวัน ไม่มีเวลาได้ไปไหน ไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิต แต่พอมาเจออาชีพ Stocker Digital Nomad มันทำให้ผมทำงานแค่วันละ สาม ชั่วโมง แค่ Research Design Upload แล้วไปไว้ในที่ที่เขารับงาน ซึ่งมันมีรองรับมากกว่า สิบ ที่ งานหนึ่งงานมันจะขายและทำงานทำเงินให้ผมอยู่ตลอดเวลา ผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปเที่ยวที่พักอากาศก็ได้ เงินก็ยังไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา และอยู่ที่พักอากาศผมก็ยังส่งงานได้เหมือนกัน เพราะผมมีแค่ iPad หนึ่งเครื่อง ผมก็สามารถทำงานและส่งงานได้แล้ว ทำงานและส่งงานได้ทุกที่ทุกเวลา ชีวิตที่อิสระ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศให้เจ้านายบ่นให้เจ้านายด่า ทำงานได้ทุกที่ ออฟฟิศของผมคือทั่วโลกทุกที่บนโลกใบนี้ ถ้าอยากได้ชีวิตแบบผมตามผมมาได้เลย